สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถมา Daylight ทำงานนะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี พร้อม Devil Eye นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านทุกตัวเป็น Bi-L อี ดี สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ โอเค ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งนะคะ เป็นชุด Projector Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ พร้อมอ่า Daylight Audi นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบวิ่งนะคะ แล้วก็มี Devil Eye นะคะ ไฟหรี่ค่ะ อ่า ต่ำค่ะ ค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ